องค์การบริหารส่วนตำบลพันท้ายนรสิงห์ได้เยี่ยมชมศูนย์รักสุนัขหัวหินค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศูนย์รักสุนัขหัวหิน ทางเข้าวัดเขาอิติสุขโตอำเภอหัวหิน นายสัตวแพทย์สมศักดิ์กรุณาพิทักษ์ นายสัตวแพทย์อาวุโส หัวหน้าศูนย์รักสุนัข พร้อมเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ นายนิรุตแก้วนิน รองนายกอบต.พันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร และคณะจำนวน สิบห้า คน เดินทางมาทัศนศึกษาหาความรู้ หลักการกฎเกณฑ์ในการที่จัดการทำศูนย์สุนัขที่อบต.พันท้ายนรสิงห์ โดยนายสัตวแพทย์สมศักดิ์กล่าวว่า โครงการรักสุนัขนี้เกิดขึ้นตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยได้พระราชทานทุนทรัพย์จากการจำหน่ายเสื้อยืดคุณทองแดงลงมาให้เกือบ ห้า ล้านบาท จากนั้นทางเทศบาลก็ได้จัดสร้างอาคารสถานที่และสิ่งต่างๆประมาณอีก ยี่สิบเก้า ล้านบาท จากนั้นก็ออกจับสุนัขจรจัดเข้ามารวมไว้ในศูนย์ขณะนี้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ตัว ให้อาหารดูแลการฉีดยา เพื่อให้สุนัขเหล่านี้มีที่อยู่และสุขภาพที่ดี ในแต่ละเดือนก็จะมีผู้คนมาเยี่ยมชมและทัศนศึกษา ทางด้านนายนิรุตกล่าวว่า ในเขตอบต.พันท้ายนรสิงห์มีสุนัขจรจัดประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ตัว เมื่อมาทราบหลักการรูปแบบและการดูแลสุนัขภายในศูนย์หัวหิน ก็จะนำไปปรับโครงการการก่อสร้างศูนย์รักสุนัขให้เล็กลงตามขนาดปริมาณสุนัขที่มีอยู่ในโครงการ หาบ้านใหม่ให้น้องหมาที่พันท้ายนรสิงห์ต่อไป